ขอเชิญทุกท่านพบกับโครงงานมหัศจรรย์แหนแดงสตอรี่ ของพวกเรานักเรียนโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก เรามาดูที่มาของโครงงาน เกิดจากการที่พวกหนูไปสำรวจแหล่งน้ำในโรงเรียน ไปเจอกับพืชสีเขียวที่ลอยอยู่ในน้ำ และอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรกันนะ จุดประสงค์ของโครงงาน เพื่อศึกษาชื่อและลักษณะของพืชสีเขียวที่อาศัยอยู่ในน้ำ วัฏจักรสืบเสาะหกขั้นตอน ขั้นตั้งคำถามที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
หลังจากที่เด็กๆออกไปสำรวจแหล่งน้ำในโรงเรียน เด็กๆก็มีความสงสัย และสนใจเกี่ยวกับพืชสีเขียวที่ลอยอยู่ในน้ำ และก็เกิดข้อสงสัยมากมาย จึงนำมาสู่การตั้งคำถามที่อยากรู้ และคำถามที่เด็กๆสงสัยมีดังนี้ หนึ่ง พืชสีเขียวที่ลอยในน้ำคือพืชชนิดใด สอง ถ้านำพืชน้ำมาปลูกในดินจะเจริญเติบโตได้หรือไม่ สาม พืชน้ำเป็นอาหารของปลาหรือไม่ สี่ พืชน้ำนำไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ห้า เราจะทำให้พืชน้ำมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นได้อย่างไร หลังจากนั้นเด็กๆก็ได้ร่วมกันเลือกคำถามที่ต้องการหาคำตอบสามคำถาม ประกอบด้วย พืชสีเขียวที่ลอยในน้ำคือพืชชนิดใด ถ้านำพืชน้ำมาปลูกในดินจะเจริญเติบโตได้หรือไม่ และถ้าเราจะทำให้พืชน้ำมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น จะทำได้ด้วยวิธีใด
พวกหนูขอเลือกคำถามที่จะมาศึกษาคือ พืชสีเขียวที่ลอยอยู่ในน้ำคือพืชชนิดใด ข้อรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน
เด็กๆได้ร่วมกันระดมความคิดและคาดคะเนคำตอบว่า พืชสีเขียวที่ลอยอยู่ในน้ำคือพืชชนิดใด กลุ่มที่หนึ่งคาดคะเนว่าคือสาหร่าย กลุ่มที่สองคาดคะเนว่าคือแหนแดง และกลุ่มที่สามคาดคะเนว่าคือตะไคร่น้ำ
ขั้นทดสอบและการสืบเสาะ
เด็กๆได้ร่วมกันคิดหาวิธีการที่จะหาคำตอบของข้อสงสัยว่า พืชสีเขียวที่ลอยอยู่ในน้ำคือพืชชนิดใด โดยเด็กๆเลือกวิธีการสำรวจข้อมูลจากแหล่งสืบค้นต่างๆ กลุ่มที่หนึ่ง หาข้อมูลโดยการสอบถามจากครูวิทยาศาสตร์ กลุ่มที่สอง จะสืบค้นข้อมูลในห้องคอมพิวเตอร์และห้องสมุด และกลุ่มที่สาม จะกลับไปสอบถามจากผู้ปกครอง ซึ่งเด็กๆร่วมกันวางแผนว่าจะแบ่งหน้าที่กันสืบค้นตามแหล่งข้อมูลที่ตนเองถนัด จากนั้นจะนำกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อแลกเปลี่ยนและหาคำตอบที่ถูกต้อง
สอบถามข้อมูลจากคุณครูวิทยาศาสตร์ สืบค้นข้อมูลจากคอมพิวเตอร์และห้องสมุด
เอ๊ะพืชสีเขียวนี่มันเหมือนที่เราเห็นไหมคะ อ่าในนั้นเขาบอกว่าคืออะไรนะลูก แหนแดงเหมือนที่เราเดาไว้ไหมคะ ไหนครับภูผาภูผาเห็นแหนแดงหรือยังลูก มันเหมือนกันไหม ลักษณะมันเป็นยังไงครับ
สอบถามข้อมูลจากผู้ปกครอง
มันมีแหน แต่แบบนี้ไม่ใช่แหนแดงนะ แหนแดงต้องมีลักษณะใบเป็นหยัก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 นะคะ อันนี้ก็เป็นแหนเหมือนกันแต่คนละชนิดกับแหนแดง อันนี้พืชลอยน้ำ
คืออะไรรู้ไหม แล้วทำไมก็รู้ว่ามันอืมแหนแดง ใช่ ว่าทำไมปุ๋ยพืชสดได้
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เล็กๆนะคะ เขาเรียกว่าแหนเป็ดค่ะ แหนเป็ดใหญ่ เวลา เอ่อ เขาเลี้ยงเป็ดนะคะ เขาก็จะเอาแหนชนิดนี้น่ะ ไปให้เป็ดกิน
ขั้นสังเกตและบรรยาย
เด็กๆนำพืชสีเขียวกลับมาสังเกตอีกครั้ง เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลที่ตนเองได้มาจากแหล่งสืบค้นต่างๆ และยืนยันให้เพื่อนๆได้ฟังว่าตนเองได้คำตอบว่าอย่างไรบ้าง โดยกลุ่มที่หนึ่งสอบถามคุณครูวิทยาศาสตร์ได้คำตอบมาว่าคือแหนแดง กลุ่มที่สองสืบค้นจากห้องสมุดและห้องคอมพิวเตอร์ ได้คำตอบว่าแหนแดง และกลุ่มที่สามสอบถามจากผู้ปกครอง และได้คำตอบก็คือแหนแดงค่ะ
ขั้นบันทึกผลข้อมูล
เด็กๆได้ทำการบันทึกข้อมูลจากการสังเกตและบรรยาย หรือการวาดภาพบันทึกผล การถ่ายภาพและการบันทึกวิดีโอ
และสุดท้ายขั้นอภิปรายผล
เด็กๆร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับคำถามที่สงสัยคือ พืชสีเขียวที่ลอยอยู่ในน้ำคือพืชชนิดใด เด็กๆได้ข้อสรุปคือ แหนแดง ซึ่งแหนแดงเป็นพืชตระกูลเฟิร์นที่อาศัยอยู่ในน้ำและดินที่ชุ่มน้ำ มีลักษณะเป็นใบเล็กๆเรียงซ้อนกัน และมีกิ่งที่แตกกระจายออกไปคล้ายกับกิ่งไม้ มีสีเขียว และก็มีรากสีน้ำตาลด้วยค่ะ
คำถามที่สอง ถ้าเอาแหนแดงมาปลูกลง ดิน สามารถเจริญเติบโตได้หรือไม่
แต่ตอนนี้น้องดินกับน้องใบบัวทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่คะลูก กำลังเตรียมดินเหรอลูก โอเคจะทำการ อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้เราสังเกตแหนแดง อ่าตอนนี้เอแคร์คะเอแคร์สังเกตอันนี้อยู่ในน้ำใช่ไหมมันเปลี่ยนแปลงไหมลูก เปลี่ยนแปลงยังไงคะ มันแผ่กระจายออกตอนแรกที่มันอยู่ อ่ะตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเอแคร์บอก อ่าไตตันบอกว่ายังไงนะลูก มันเพิ่มเยอะขึ้น